สวัสดีค่ะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2563 ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆเดือนเลยค่ะ อาจารย์ทำนายโดยกว้างนะคะ ทุกท่านไม่ได้เจาะจงบุคคลใด ฉะนั้นคุณต้องดูอย่างมีสติไม่ใช่ว่าอาจารย์ทำนายแค่คุณคนเดียวนะคะ อาจารย์ทำนายโดยกว้างเลยนะคะ ฉะนั้นคนเข้ามาดูหลากหลาย สิ่งเหล่านี้ที่อาจารย์จะบอกก็คือไม่ว่าคุณดูดวง ที่ไหนก็ตามนะคะ คุณต้องดูอย่างมีสติ เพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณเองเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ใครอื่นนะคะ แล้วก็สิ่งเหล่านี้เราแค่ดูเป็นแค่แนวทางเป็นเหมือนแผนที่ชีวิตเฉยๆนะคะ ก็ดีไม่ดีก็อยู่ที่การปฏิบัติตัวของเราและความคิดและมีสติของเราหรือเปล่านะคะฉะนั้นเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าค่ะ โดยไพ่พิฆเนศแล้วไพ่ทาโรต์ค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ ราศีกุมจะเป็นยังไงบ้าง Understanding Divine Support หมั่นสวดมนต์เยอะๆหน่อยนะคุณน่ะ สวดมนต์นั่งสมาธิบ้างนะคะ มันจะช่วยได้เยอะ มันเพิ่มสติค่ะ การที่สวดมนต์นั่งสมาธินะ คุณต้องการมันนะเนี่ย คุณทำด้วยนะคะ อย่าแต่ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขออย่างเดียว ขอแต่ไม่เคยทำเลย อาจารย์เป็นคนไม่ขอพรนะ <laughs> เมื่อก่อนอาจจะเคย แต่ตอนนี้ถ้าขอพรขอจากพ่อแม่ แต่ไม่ขออย่างอื่น เพราะว่ายิ่งขอมันเหมือนกับว่าเราก็ มันเหมือนมันไม่มีอะไรที่ได้มาฟรีๆอะค่ะ ยิ่งขอมันก็ต้องยิ่งมีบางอย่างแลกเปลี่ยนนะคะ สิ่งเหล่านี้ต้องระมัดระวังนะคะ เราเองอาจารย์มองว่าทำด้วยจิตบริสุทธิ์ดีกว่านะ เรามาดูกันต่อเลย Seven of Wands Ten of Pentacles The High Priestess Three of Wands Temperance Knight of Cups Ten of Pentacles Two of Wands Ace of Pentacles The Emperor Nine of Swords and the last one ใบสุดท้ายนะคะ The Chariot ช่วงนี้คุณจะคิดเยอะคิดมากหน่อยนะ ชาวราศีกุมมันเหมือนกับว่ามีเรื่องหลากหลายอย่างที่คุณจะต้องตัดสินใจนะคะ มันเหมือนกับว่าช่วงนี้เนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องการโต้แย้ง การขัดแย้ง หรือว่าคำพูดบางอย่างที่เราพูดออกไปโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ แต่คนอื่นอาจจะตีความหมายผิดได้ ฉะนั้นคิดก่อนพูดเยอะๆนิดนึงนะคะ ช่วงนี้จะทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องเอกสารสัญญา เงินกู้อะไรที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องเงิน หรือว่าเรื่อง ที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ คุณเองต้อง คิดดีๆ ดูดีๆนะคะ ก่อนลงมือเซ็นหรือว่าจะให้เงินใครอะไรก็ตามนะคะ เพราะว่าช่วงนี้บางทีบางครั้งเนี่ยคุณเองต้อง มันเหมือนต้องใช้ความคิดเยอะอะค่ะถึงจะลงมือทำ หรือว่าจะต้อง พิจารณาหลายๆสิ่งหลายอย่างก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะช่วงนี้ของคุณเนี่ย อาจารย์อยากให้คุณพยายามที่จะ มองสายตาไปไกลๆบ้าง อย่างเช่นมองธรรมชาติบ้าง หรือว่าพักสายตาจากพวกสื่อออนไลน์สื่อโซเชียลบ้างนะคะ เพราะว่าดวงของคุณนะมันเหมือนจะกับว่าต้องเติมพลังอะค่ะ พลังจากธรรมชาติอะไรเงี้ยหรือว่าพลังจากการนั่งสมาธิก็ได้ มันจะช่วยเหลือคุณได้ดีมากเลยนะคะ แต่ช่วงนี้วาทศิลป์ของคุณเนี่ย คือถึงแม้ที่อาจารย์จะบอกว่าคุณต้องคิดก่อนพูด แต่วาทศิลป์ของคุณนะพูดอะไรก็ตามแต่ช่วงนี้คนจะเชื่อฟังคุณ หรือว่าพูดแล้วคนจะให้เกียรติคุณ หรือว่าพูดแล้วก็มันเหมือนวาจาศักดิ์สิทธิ์นะคะ ฉะนั้นพูดยังไงเป็นอย่างนั้น ถ้าพูดไม่ดีใส่คนอื่นก็เข้าตัวเองด้วยเช่นกันนะคะ ฉะนั้น เขาเรียกว่าคุณเองต้องหมั่นรักษาคำพูดแล้วก็ปากของคุณมันเป็นเอกนะคะ แต่อย่าทำให้มันแย่ลงนะคะ จากสิ่งที่คุณพูดแล้วก็มันไม่เป็นความจริงหรือไปใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น มันก็จะเข้าตัวเราไวนะคะ ฉะนั้นทำยังไงได้อย่างนั้นนะคะ แต่ถ้าพูดดี ให้คำแนะนำคนอื่นดี สอนคนอื่นดี หรือว่าคุณเอง ช่วยเหลือคนอื่น จากจิตบริสุทธิ์จริงๆ คุณจะได้สิ่งนั้นตอบแทนมานั่นเองนะคะ เรามาเริ่มดูการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าค่ะ Six of Pentacles The Hermit Queen of Swords ช่วงนี้นะคะ งานจะค่อนข้างเยอะนิดนึง หรือว่าคุณเองจะต้องทำงานอยู่คนเดียว มันแปลว่า work from home ได้ค่อนข้างสูง หรือว่า บางคนอาจจะช่วงนี้เนี่ย เรื่องงานของคุณเหมือนต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมมากกว่าเดิม เหมือนมีการขยับขยายเกิดขึ้น หรือว่าตัวคุณเองจะต้องศึกษาความรู้ที่มีมากขึ้นมากกว่าเดิม เนื่องจากบางทีระบบอาจจะเปลี่ยน หรือว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่เหมือนเดิม แล้วคุณเองอาจจะต้องเป็นหนึ่งในทีมที่ต้องไปแก้ไข หรือว่าหนึ่งในหัวหน้า หรือว่าหนึ่งในคนที่จะต้องไป take care ดูแลสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ แต่โดยภาพรวมอาจารย์กลับมองว่าคุณเองเนี่ยมันเหมือนกับว่ามีการต่อสู้มีการ fight เกิดขึ้นในเดือนนี้ค่อนข้างเยอะ อย่างเช่น มีการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างได้ไหมได้นะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยคุณเองต้องระมัดระวังตัวเองให้เยอะๆนิดนึง แล้วก็ หนึ่งอย่างที่อาจารย์จะบอกคือถ้าสมมติเรา fight เพราะว่าเราเองมองว่าเราไม่ผิด แล้วก็เรามีเหตุผลของเราก็โอเคค่ะ ก็อย่าใช้อารมณ์ละกัน เพราะว่าถ้าใช้อารมณ์เมื่อไหร่จบทันทีนะคะ โดยภาพรวมของคุณเนี่ยมันเหมือนกับว่ามีการไกล่เกลี่ย มีการดีเบตก็ได้ มันอาจจะไม่ใช่การแบบทะเลาะในทางไม่ดีนะคะ แต่อาจจะมีการไกล่เกลี่ย หรือว่ามีการตกลงทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ในเดือนนี้ค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ ฉะนั้นมันแปลว่าอะไร คุณเองมีโอกาสที่จะสำเร็จสูง นะคะจากสิ่งที่คุณทำแล้วคุณเองจะได้คนช่วยเหลือมีคนอุปถัมภ์คุณหรือมันแปลได้เหมือนกันว่าคุณเองอาจจะต้องไปช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วยเช่นกันแต่ช่วยเหลือแล้วคุณเองจะได้ความสุขใจแล้วอาจารย์เชื่อว่าถ้าคุณทำด้วยจิตบริสุทธิ์สิ่งต่างๆเนี้ยคุณไม่ต้องไปทวงบุญทุนกับใครหรอกค่ะแล้วก็อย่าบอกว่าตัวเองทำบุญไม่ขึ้นทำบุญคนไม่ขึ้นไม่ต้องไปพูดแบบนี้นะคะให้คิดซะว่าคุณทำด้วยจิตบริสุทธิ์คุณจะไม่มีคำนี้อยู่ในหัวเลยนะคะและอีกอย่างพอยิ่งให้ปุ๊บอะคุณเองจะได้ยิ่งกลับมาได้มิตรภาพได้สิ่งดีๆกลับมาหรือว่าคุณเองจะได้กุศลที่แบบว่าไม่ว่าคุณเจออุปสรรคปัญหาอะไรก็ตามแต่มันจะเป็นแค่เหมือนแค่บททดสอบแล้วมันเดี๋ยวมันก็ผ่านไปของคุณเหมือนแค่พอมีอุปสรรคแป๊บเดียวก็มันก็จะหายไปมันเหมือนแค่มาแวบเดียวมาเร็วกว่าคนอื่นแล้วก็อาจจะไปไวกว่าคนอื่นอะไรเงี้ยไปประมาณนี้ได้ด้วยนะคะเหมือน ชดใช้กันไป แล้วก็ดวงของคุณเป็นดวงที่ช่วงนี้คุณอาจจะศึกษาหาความรู้ หลายๆอย่างเพิ่มเติมเยอะมากอาจจะเรียนภาษาเพิ่มอาจจะเรียนสายอาชีพเพิ่มอาจจะอยู่กับบ้านแล้วก็หาความรู้อะไรตลอดเวลาเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็ช่วงนี้ของคุณเนี่ยเป็นช่วงที่ คุณเองจะต้องทำงานแบบส่วนมากต้องทำงานเดี่ยวถึงจะดีถึงจะสำเร็จหรือมันแปลว่าคุณเองอาจจะต้องไปไก่เกลี่ยให้คนอื่นเนื่องจากเอาจริงว่าดวงเดือนนี้ของคุณน่ะสภาวะความเป็นผู้นำของคุณเนี่ยขึ้นอันดับหนึ่งเลยมันเหมือนแบบขึ้นสูงอ่ะมัน level up ขึ้นมาแล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยช่วงนี้มันเหมือนกับว่าทุกคนก็ พึ่งพาคุณก็ได้หรือว่าคุณเองอาจจะต้องเป็นคนเดียวที่ทำงานทั้งหมดทั้งมวลก็ได้แต่ใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องครูบาอาจารย์หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องความรู้วิชาการต่างๆหรือเป็นอาชีพที่ต้องบุกต้องลุยเป็นอาชีพที่ต้องช่วยเหลือคนอื่นเป็นอาชีพที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องหมอแพทย์พยาบาลช่วงนี้งานหนักแต่ไพ่มันขึ้นว่าคุณจะได้บุญกุศลที่ดีแล้วคุณเองก็จะได้ความสุขกลับมาด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็ใครที่ทำอาชีพอาจจะเป็นพวกเชฟทำอาหารอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของมีคมทุกชนิดหรือเป็นข้าราชการอย่างเช่นทหารตำรวจต้องบุกต้องลุยอะไรเงี้ยช่วงนี้จะเหมือนมีงานวิ่งเข้าชนเยอะแต่คุณจะทำสำเร็จทุกๆงานคือภาพโดยรวมเนี่ยไพ่มันขึ้นว่าได้ประสบการณ์เพิ่มมากขึ้น มันอาจจะมีอุปสรรคเล็กน้อยแต่มันไม่ได้เป็นอุปสรรคที่มันไม่ดีนะคะเป็นอุปสรรคที่คุณเองอ่ะก้าวผ่านไปได้อยู่แล้วเพราะว่าคุณอาจจะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก็ได้หรือว่าตัวคุณเองอาจจะ เคยประสบมาแล้วมันก็เหมือนเป็นอีหลอบเดิมที่คุณเองอาจจะเอามาขัดเกลาใหม่อีกรอบนึงแล้วก็ คุณเองก็เหมือนกับว่าเหมือนได้ re-lesson อีกรอบหนึ่งนะคะเหมือน <laughs> ได้เหมือนบทเรียนที่มันซ้ำไปซ้ำมาแล้วคุณก็เคยทำแล้วอ่ะ ฉะนั้นแปลว่าอะไรหมูหมูง่ายๆสบายรอดนะคะทุกงานของคุณเนี่ยค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวทำอะไรก็ตามแต่ค่อนข้างรุ่งนะคะช่วงนี้เลยบอกว่าไอ้วิกฤตของคุณที่มันคุณเจอมันไม่ใช่มันจะเป็นวิกฤตที่ ทำให้คุณเห็นค่า ใครบางคนเห็นค่าบางสิ่งบางอย่าง และทำให้คุณเองอาจจะพยายามที่จะดิ้นรนในการที่จะหาแนวทางใหม่ในการทำมาหากินมากขึ้นนั่นเองนะคะ ฉะนั้นช่วงนี้ของคุณอาจจะจับปลาหลายมือทำงานหลายทาง แล้วก็รวมถึงตัวคุณเองเนี่ยไม่ค่อยเจออุปสรรคอะไรเท่าไหร่นะ เจอนิดหน่อยแล้วมันก็ผ่านพ้นไปจริงๆ แล้วก็รวมถึงตัวคุณเอง เก่งระดับเนี้ยกลัวอะไรนะคะ สู้ๆนะ อาจารย์เป็นกำลังใจให้ คุณเองมีมันสมองที่ดี มีความคิดที่ดีอยู่แล้วนะคะ อาจารย์ก็เชื่อว่ามันไม่ใช่ปัญหาของคุณค่ะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ดีมากๆเลยทีเดียว เรามาดูเรื่องการเรียนค่ะ การเรียนของคุณมีการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม แต่บางทีบางครั้งคุณเองอาจจะละทิ้งอะไรบางอย่างหรือเปล่า ช่วงนี้มันเหมือนแปลว่าคุณเองอาจจะต้องไปหาแนวข้อสอบก็ได้ แล้วก็ช่วงนี้ของคุณเนี่ยมันเหมือนกับว่าบางคนอาจจะมีการซิ่วคณะก็ได้หรือว่าเปลี่ยนแปลง ครูบาอาจารย์ เปลี่ยนระบบหรือว่าเปลี่ยน สาขาเปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่งอะแล้วไพ่มันขึ้นว่า อาจจะต้องไปกลับไปหาบางสิ่งบางอย่างเดิมๆ หรือมันแปลว่าต้องกลับไปให้เพื่อนช่วยติวก็ได้นะคะ ช่วงนี้ของคุณเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณสามารถที่จะพลิกแพลงสถานการณ์ที่มันเลวร้ายกับกลายเป็นสถานการณ์ที่ดีได้ ช่วงนี้ต้องอ่านหนังสือเยอะนะคะ จริงๆไพ่จะบอกแบบนั้น มันแปลว่าคุณอาจจะต้องได้เดินทางกลับไปทำสิ่งเดิมๆ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะหยุดเรียน แต่ตอนนี้อาจต้องกลับไปเรียน หรือว่าอาจจะต้องเรียนผ่านออนไลน์นะคะ แต่มันเป็นการเรียนที่คุณเองช่วงนี้เหมือนอู้อะหรือว่าขี้เกียจอะช่วงนี้เราบอกว่ากระตุ้นตัวเองขึ้นมาหน่อย เพราะว่ารู้ลักษณะแล้วคุณเหมือนไม่ค่อยมีแรงกระตุ้นมีความอึดอัดในตัว แล้วก็รู้สึกขี้เกียจอยู่เยอะมากพอสมควร ซึ่งถ้าสมมติว่าช่วงนี้เราต้องอ่านหนังสือเพื่อเตรียมสอบ หรือว่าจำเป็นต้องสอบเข้าอะไรก็ตามแต่ควรจะให้มากกว่านี้นะคะ แต่บางคนเนี่ยช่วงนี้อาจจะชะงักนิดนึง เพราะว่าอาจจะต้องเรียนต่อต่างประเทศ อาจจะต้องใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ แต่ตอนนี้กลับมาอยู่ถิ่นฐานเดิมนะคะ หรือว่าคุณเองอาจจะเป็นคนไทยต่างแดนอยู่แล้ว แต่อยู่ที่นู่นอาจจะไปไหนไม่ได้ คือช่วงนี้มันเหมือนกับว่ารอเวลาให้ทุกอย่างดีขึ้นแล้วมันจะดีขึ้นเองนะคะ ช่วงนี้ก็เลยบอกว่าอยู่ที่บ้านก็อ่านหนังสืออะไรเพิ่มเติมไปพลางๆก่อนนะคะ เพราะว่าดูลักษณะแล้วคุณเองอาจจะมีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้นนั่นเองนะคะอ่านเยอะๆหน่อยนะคะ แล้วมันจะสำเร็จเอง เรามาดูนะคะสำหรับเรื่องการเงินเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้รู้สึกว่าการเงินของคุณเนี่ย มันเหมือนกับว่าตัวคุณเองคุณกลัวว่าจะไม่มีเงินใช้ <laughs> แล้วก็ช่วงนี้มันมีเหตุต้องใช้เอาตังออกไปเยอะนะคะ บางทีบางครั้งบางคนเนี่ยมันแปลว่าอะไรชดใช้หนี้สิน หรือมันแปลว่าคุณเองอาจจะช็อปกระจายนะคะ หนี้สินรุงรังเกิดจากตัวคุณเองก็ได้นะคะ คือช่วงนี้มันเหมือนกับว่าคุณทำเงินเข้ามาดี แต่มันมีเหตุต้องใช้ออกไปตลอด ต้องซ่อมนู่นซ่อมนี่ไอ้นู่นรั่วไอ้นี่พังเนี่ยคือเหมือนกับว่าคุณต้องเอาเงินไปซ่อมหมดเลย หรือมันแปลว่าซ่อมสุขภาพได้ไหมได้นะคะ ฉะนั้นช่วงนี้รักษาสุขภาพกันเยอะๆ แต่อาจจะเป็นสุขภาพของคนอื่น แต่อาจารย์ขอให้ทุกท่านอย่าคิดเยอะนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้อาจารย์ทำนายโดยกว้าง บางคนบอกว่าอินมาก อินจัดมาก จนกระทั่ง <laughs> คิดว่าเฮ้ยคนในบ้านเราจะเป็นอะไรหรือเปล่าระแวงไม่เอานะคะ ไม่เอานะ อันนี้ขาดสตินะ ดึงสติกลับมานะ เพราะว่าไพ่ลักษณะนี้เป็นลักษณะของการที่ ช่วงนี้ของคุณน่ะเหมือนกับว่าต้องเสียเงินไปกับเรื่องบางเรื่องที่มันจำเป็นต้องเสียนะคะอาจารย์ก็เลยมองว่า มันเหมือนมีเหตุต้องใช้ตังออกไปนะคะแต่มันเหมือนกับว่าคุณก็ยังมีเงินที่ใช้จ่ายสอยแบบเรื่อยๆอยู่ ช่วงนี้หนึ่งอย่างที่อาจารย์อยากให้คุณระมัดระวังคือ เรื่องใช้เงินตามใจตัวเองเกินไปหรือว่าขาดสติในการใช้ตังค์ฉะนั้นอะไรที่มันไม่จำเป็นไม่ต้องจ่ายเก็บไว้บ้างก็ดีเพราะว่ามันเป็นเงินเปรียบเทียบให้ฟังว่าคิดซะว่าอันนี้คือเป็นเงินก้อนสุดท้ายอาจารย์น่ะจะเป็นคนที่ชอบคิดว่าเงินตัวเองไม่ค่อยมี เราอาจจะมีเยอะแยะมากมายก็ได้นะอันนี้คือสมมติให้ฟังเฉยแต่เราชอบคิดว่าตัวเองไม่มีอาจารย์ก็จะแบบเร่งเร่งตัวเองดีดตัวเองตลอดนะคะอันนี้คือมันเป็นสิ่งที่ แล้วแต่คนจะคิดมุมมองของแต่ละคนไม่เหมือนกันอาจารย์จะชอบแบบการแข่งขันกับตัวเองชอบแบบอะไรที่แบบเยอะๆยุ่งๆแล้วอาจารย์จะสบายในภายหน้ามันเป็นอย่างนี้ทุกทีนะคะฉะนั้นแปลว่าคุณต้องเร่งสปีดตัวเองนิดนึงนะคะช่วงนี้เราบอกว่าเก็บเงินไม่อยู่มีเหตุต้องใช้ตังค์เยอะนะคะให้หมั่นสวดมนต์เป็นประจำนั่งสมาธิบ้างแล้วก็เพิ่มด้วยพระคาถาเงินล้านนะคะอาราธนาศีลห้าอรหังสัมมาพาหุงชัยปริชชินวชรแผ่เมตตากรวดน้ำนะคะเสริมด้วยพระคาถาเงินล้านก่อนที่จะแผ่เมตตาจะยิ่งดีนะคะสวดสักวันละ108จบหากทำได้นะคะหรือไม่งั้นภาวนาทั้งวันเลยแต่พระคาถาเงินล้านเนี่ยเห็นผลต่อเมื่อคุณตักบาตรเป็นประจำหากคุณตักบาตรไม่ได้นะคะคุณก็หยอดกระปุกนะคะ วันละ20บาทวันละ30บาทอะไรเงี้ยก่อนหยอดกระปุกก็สวดพระคาถาเงินล้านสัก9จบก่อนที่จะหยอดกระปุก ไม่เกิน1เดือนเอาเงินตรงนี้ที่คุณหยอดกระปุกไปซื้ออาหารใส่บาตรพระอย่างเช่นถวายเพลก็ได้หรือว่าใส่บาตรพระก็ได้แต่ถ้าคุณอยู่เมืองนอกเรา adapt ได้ค่ะคุณเราทำบุญบริจาคอย่างอื่นแทนก็ได้นะคะแต่อย่างอาจารย์พูดตรงๆว่าอาจารย์ไม่มีเวลาตักบาตรตอนเช้าอาจารย์ก็จะเป็นการอย่างเช่นอาจารย์ไปวัดปากน้ำอย่างเงี้ยก็จะถวายเงินสังฆทานแล้วก็เอาเงินไปสำหรับภัตตาหารอะไรเงี้ยคือเราสามารถทำได้หลากหลายอย่างถ้าไม่สะดวกก็เอาไปทำอย่างอื่นให้กับคนยากไร้ก็ได้นะคะแต่พระคาถาเงินล้านเห็นผลเกี่ยวกับเรื่องอาหารอันดับแรกก็ต้องพระสงฆ์ถัดมาก็เป็นบุคคลทั่วๆไปที่เขาจำเป็นต้องใช้นะคะอาจารย์ก็บริจาคไปทั่วแหละนะคะอาจารย์ก็ถือว่าถ้าเราทำด้วยจิตบริสุทธิ์จริงๆ เงินมันจะกลับคืนมาอย่างแน่นอนแต่สำหรับใครที่ทำอาชีพอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องก่อสร้างนะคะเป็นอาชีพที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องพวก เชฟอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของมีคม หรือเป็นอาชีพที่อาจจะต้องใช้อินเทอร์เน็ตโลกออนไลน์ช่วงนี้เงินของคุณกลับเข้าสะพัดมากคือเงินเข้าดีมากเงินแบบเฮ้ยมันมาจากไหนเก็บเงินแทบแบบเขาเรียกว่าเก็บเงินตลอดโดยแบบไม่มีเวลาใช้ตังค์เงี้ยฟังดูดีนิดนึงนะคุณอาจจะเป็นประเภทนี้ก็ได้เพราะว่าดูลักษณะแล้วคุณเหมือนใช้เงินเก่งก็จริงแต่หาเงินเก่งด้วยเช่นกันค่ะขอให้เป็นเช่นนั้นละกันนะ ถัดไปเรามาดูเรื่องความรักสำหรับคนโสดเอาโสดสนิทก่อนช่วงนี้นะคะมันเหมือนกับว่าคุณหวงเนื้อหวงตัวก็ได้หรือว่าคุณเองอาจจะยังไม่พร้อมที่จะมีใครหวงความโสดก็ได้บางคนบอกอาจารย์คะแต่หนูก็ไม่ได้หวงแต่มันไม่มีคนเข้ามาเลยค่ะช่วงนี้มันอาจจะมีคนเข้ามาสูงมากๆเลยนะคะอาจจะมีคนที่ เป็นคนที่เก่าๆกลับคืนมาก็ได้ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคนที่เก่าเก่าเก่าๆกลับคืนมาแล้วทำให้คุณทุกข์ใจก็อย่าเพิ่งมีแล้วกันนะคะ อยู่โสดไปก่อนนะคะ รักความโสดไปก่อน แต่ไพ่มันขึ้นว่า มันมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาประมาณ2คนเป็นไปได้สูง ถ้าคุณแบบมีสังคมหรือว่าคุณมีเพื่อนแนะนำต่อเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย มันมีโอกาสเป็นไปได้สูงว่าคนนั้นที่จะเข้ามาค่อนข้างที่จะชอบคุณจริง รักคุณจริงก็ได้นะคะ แต่ไพ่มันขึ้นว่าก่อนที่คุณจะเจอคนคนนั้นน่ะ คุณต้องเจอคนที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณก่อน ต้องเจอคนที่แบบมาทำให้เราทุกข์ใจก่อน หรือว่าทำให้เราแบบรู้สึกว่าอุ๊ยกระชุ่มกระชวยหัวใจแป๊บนึงอ้าวแล้วแกก็ไปแล้วอะไรเงี้ยอ้าวหายไปไหนแล้วนะคะ แต่มันจะมีคนถัดมาที่เข้ามาอีก มันเหมือนดวงของคุณเป็นลักษณะที่ว่าต้องเจอไม่ดีก่อนที่จะเจอคนที่ดีนะคะประเภทนี้ก็เลยบอกว่าช่วงนี้ถ้าคุณมีสังคม คุณอยากที่จะมีใครจริงๆ คุณลดกำแพงของตัวคุณเองลงแล้ว ก็มีโอกาสที่จะเจอใครสักคนหนึ่งนะคะ แต่ไพ่ขึ้นว่าช่วงแรกต้องเจอเนี่ยคนเจ้าชู้ คนที่แบบมา เป็นเจ้ากรรมนายเวรของเราก่อน แล้วถึงจะเจอคนที่ดีที่รักจริงหวังแต่งนะคะ ถัดไปนะคะสำหรับคนที่โสดแบบมีคนคุย ช่วงนี้คุณค่อนข้าง popular และ hot มากนะคะ มีความแบบเขาเรียกว่ามีความ ดูดีอ่ะแล้วก็มีอยากจะมีคนเข้ามาคุยกับเรา The Star ขึ้นมา ส่วนมากมันแปลว่ามันจะมีคนเข้ามาหาในชีวิตเราเพิ่มนะคะ หรือว่าช่วงนี้ คุณเป็นดาวเด่นหรือว่ามีคนน่ะแอบชอบคุณเยอะ หรืออาจจะเป็นได้อีกหนึ่งอย่างว่าคนที่คุณคุยอยู่มีโอกาสเลื่อนสถานะขึ้นไปอีกหนึ่งระดับ คือมีความชอบกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็แต่ถามว่าได้เป็นแฟนกันเลยไหมไพ่ยังไม่ขึ้นว่าเป็นแฟนกันนะ แต่มันเหมือนกับว่า เหมือนมีการปรับปลื้มมากขึ้น รู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยเขาจะตามเรามากกว่าเราตามเขาก็ได้ หรือว่าช่วงนี้อาจจะมีโอกาสที่จะจีบติดอะไรประมาณเนี้ย คือมันก็เหมือนคล้ายๆว่าอีก step นึงแล้ว หรือว่าได้เปิดเผยความรู้สึกกันมากขึ้นนั่นเองนะคะ แต่ถ้าคนที่คุณคุยอยู่เนี่ย ไม่ว่าคุณหรือเขาคนใดคนหนึ่งเนี่ยเกิดมีอีโก้สูงมาก และไม่ยอมกัน ตั้งแต่ยังไม่ทันคบกันเลย คือแบบมีการทะเลาะกันเรื่องไร้สาระแล้วอะอาจารย์มองว่ามันจะพังนะความสัมพันธ์นี้ ฉะนั้นมันเหมือนเป็นการพิสูจน์เลยในเดือนนี้ว่ามันจะไปต่อหรือว่า หยุดอยู่แค่นี้นะคะ แต่อาจารย์มองว่ามันมีโอกาสที่จะไปต่อเพราะว่ามันเป็นไพ่ของการที่เหมือนกำลังจะหยุดพัก แล้วก็มันกำลังจะพัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นไปนั่นเองนะคะ ถ้าไม่มีเรื่องอารมณ์เข้ามาเกี่ยวในเชิงที่แบบทะเลาะกัน ก็จะไม่มีปัญหาอะไรจะยิ่งชอบกันมากขึ้น จะยิ่งปลาบปลื้มกันมากขึ้น หรือว่ามีการเผยความรู้สึกในใจกันมากขึ้น ถึงขั้นว่าในอนาคตมีโอกาสที่จะกลายเป็นคู่รักหรือแฟนนั่นเองนะคะ หากเป็นเช่นนั้นขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยแล้วกันนะ <laughs> ถัดไปนะสำหรับคนที่ มีแฟนเป็นยังไงบ้างช่วงนี้คุณเองอาจจะค่อนข้าง วุ่นวายกับงาน ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน หรือว่าอยู่ห่างไกลกันมากนะคะ อันดับแรกนะอาจารย์มองว่าอย่าหึงอย่าหวงเกินไป เพราะว่ามันจะทำให้ยิ่งกดดันแล้วรู้สึกว่า เหมือนล่ามโซ่ซึ่งกันและกันไว้อะค่ะ มันจะทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่โดนตามตลอดโดนจิกตามตลอดทำให้รู้สึกว่ามันอึดอัดแล้วก็ไม่อยากอยู่แล้วนะคะวันหนึ่งถ้ามันระเบิดตู้มออกมาคือโคโค่ครันช์นะคะคือไปเลยนะคะนี่ไม่อยู่ตรงนี้แล้วนะ แต่ไพ่มันขึ้นว่าตอนนี้ถ้าเราต่างคนต่างคุยกันแล้วตกลงว่าเราอยู่ห่างไกลกันก็จริง หรือว่า เพราะว่าสถานการณ์โลกเรามันจำเป็นต้องอยู่ห่างไกลกันโรคโควิดหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามันอาจจะแปลว่า คุณทั้งสองคนทำงานกันเยอะมากแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน หรือบางคนอาจจะอยู่ด้วยกันเป็นแฟนอยู่บ้านเดียวกันแหละอยู่คอนโดหรืออยู่อะไรอยู่ด้วยกัน แต่มัน มีความรู้สึกห่างไกลกันในช่วงนี้เพราะเนื่องจากเหนื่อย หรือว่าอาจจะแปลว่าตอนนี้อาจจะเหมือนค่อนข้างที่จะไปโฟกัสเรื่องอื่นมากกว่าความรัก ฉะนั้นช่วงนี้อาจารย์อยากให้คุณเพิ่มความหวานกันนิดนึงนะคะ มันอาจจะมีปัญหากันเกิดขึ้นจากการที่แบบต่างคนต่างอยู่เกินไป หรือว่าแคร์ความรู้สึกกันน้อยลง แต่ถ้าคุณทั้งสองคน ดึงสติกลับมาได้อีกรอบนึงว่า เอ้ย เราเป็นแฟนกันนะเว้ย เราจะต้องยังคุยกันดี แล้วเราก็ต้องแบ่งปันความรักให้กันอยู่ตลอดเวลา ถึงแม้จะอยู่ห่างไกลกันหรืออยู่ใกล้กันก็ตามนะคะ มันก็จะกลับเป็นแปลว่าคุณทั้งสองคนมีการเริ่มต้นใหม่ หรือว่าอาจจะมีปัญหากันช่วงหนึ่งเล็กๆน้อยๆ มีการง้องอนกัน แต่สุดท้ายก็ยังไปจากกันไม่ได้นะคะ หรือถ้ามันแย่สุดเลยนะ ถ้าในเคส worst case เลยนะ แย่สุดก็คือถ้ามีเรื่องมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้อง คุณทั้งสองคนมีโอกาสเลิกลากันแล้วเจอคนใหม่มันเป็นประเภทนี้ได้ด้วยนะคะ อาจารย์ก็ไม่อยากให้เห็นใครเลิกกันนะคะ แต่ถ้ามันไม่สุดแล้วจริงๆ ก็อาจารย์ก็มองว่าประคับประคองกันต่อไปเถอะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นแค่ช่วงพิสูจน์หัวใจเท่านั้นเอง แต่คุณทั้งสองคนไม่ถึงขั้นเลิกลากัน หากไม่มีเรื่องมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ถ้ามีเรื่องมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้อง มันมีโอกาสที่จะไปจากกันสูงนะคะระวังหน่อยละกันนะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นเดินทางออกจากกันนะคะ อาจารย์อยากให้เป็นการเดินทางจับมือไปเพื่ออนาคตที่ไกลดีกว่านะคะ ดีกว่าปล่อยมือ เพราะว่าลักษณะนี้เหมือนถ้าสมมติคุณไม่เติมความหวานให้กันอ่ะ มันจะมีการปล่อยมือเกิดขึ้นแล้วนะคะ ฉะนั้นจับมือให้มันแน่นกว่านี้นะคะ แต่ก็ล้างมือด้วยนะจ๊ะ <laughs> เรามาดูสำหรับคนที่แต่งงานเป็นยังไง ช่วงนี้ตั้งใจหาเงินมากกว่านะคะ โฟกัสที่ลูกก็ได้ หรือว่าช่วงนี้อาจจะช่วยลูกหาตังค์ หรือลูกอาจจะช่วยพ่อแม่หาตังค์ เป็นลักษณะของคำว่าเป็น Family หรือเป็นครอบครัวที่ดี หรือว่าสามีภรรยาต่างคนต่างช่วยกันทำมาหากินช่วงนี้ปกติดี รักกันดี แถมมีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองเพิ่มมากขึ้นด้วย หรือว่า มีการแบ่งปันในเรื่องทรัพย์สินอะไรต่างๆได้ดี เหมือนคล้ายๆว่าช่วยกันหาตังค์อ่ะที่อาจารย์จะบอกมาจุนเจือครอบครัว ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีมากนะคะเรามาดูเรื่องสุขภาพ สุขภาพเห็นได้ชัดเลยคือเรื่องระบบสายตา แล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องนอนหลับไม่ค่อยเต็มหิไม่ค่อยเต็มอิ่มนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ อาจารย์อยากให้คุณระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุหกล้มลื่นล้มหรือว่ามันแปลว่าขับรถมอเตอร์ไซค์สมมตินะเป็นได้หมดเป็นอุบัติเหตุเล็กยันแบบใหญ่เลยนะคะคือเล็กอาจจะเป็นแบบมีดบาดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าสะดุดหกล้มแต่ถ้าหัวฟาดพื้นนี่อันตรายนะคะฉะนั้นหนึ่งอย่างถ้าคุณสามารถบริจาคเลือดบริจาคเลือดซะแต่ถ้าบริจาคเลือดไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะให้ทำบุญวัดพระบาทน้ำพุละกันนะคะหรือว่าทำบุญให้กับผู้ป่วยที่ยากไร้หรือว่าผู้พิการทางสายตาหรือว่าคนยากไร้ต่างๆเอาอาหารไปให้แบ่งปันเรื่อง ข้าวน้ำอะไรอย่างเงี้ยจะยิ่งดีต่อตัวคุณแต่ที่สำคัญที่สุดนะอย่าลืมว่าคนในครอบครัวหรือว่าพระในบ้านสำคัญมากๆก็คือพ่อแม่บุพการีหรือผู้มีพระคุณพี่ป้านาอาพ่อแม่บุญธรรมใครก็ตามแต่ที่อยู่เหนือเราเหนือหัวเราหรือว่าเป็นผู้มีพระคุณต่อเรานะคะไม่ว่าท่านอยู่หรือว่าจากไปแล้วก็ตามนะคะขอให้คุณเอาพวกท่านเป็นอันดับหนึ่งก่อนที่จะไปบริจาคด้านนอกนะคะแล้วก็หมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิก็คือบุญกุศลของคุณเช่นเดียวกันแต่ช่วงนี้ของคุณเนี่ยให้ระมัดระวังเรื่องอาหารการกินนิดนึงอุดมสมบูรณ์ขึ้นนิดนึงนะช่วงนี้อาจจะมีการอวบขึ้นอ้วนขึ้นหรือว่าเจริญอาหารนิดนึง <laughs> ของกินเยอะมากค่ะอาจารย์กักตุนของกินค่ะเยอะมากเลยนะคะฉะนั้นช่วงนี้ให้เรามาระวังนิดนึงละกันในเรื่องแบบการบริโภคของที่แบบอาจจะ ของแสลงหรือว่าอาจจะแปลว่าทานเยอะแล้วไม่ได้ออกกำลังกายนะคะโดยภาพรวมอย่างอื่นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือจิตใจของเรานะอยากให้คุณมีสติถ้าคุณมีสติทุกๆอย่างมันก็จะดียิ่งขึ้น หมั่นดึงพลังงานด้านบวกเข้ามานะคะแล้วก็ผลักพลังงานด้านลบออกไป คุณอาจจะหากิจกรรมอะไรที่ทำให้เกิดสมาธิก็ได้แต่ถ้าเป็นอาจารย์อาจารย์จะชอบสวดมนต์นั่งสมาธิถ้าบางคนไม่สวดมนต์ก็นั่งสมาธิไม่อยากนั่งสมาธิทำกิจกรรมอย่างเช่นวาดรูปหรือว่าฟังเพลงสบายๆเพื่อปรับสมาธิของตัวเองพอเรามีสมาธิสติก็เกิดค่ะมีแค่นี้นะคะจะทำตามไม่ทำตามอันนี้สุดแล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนเพราะว่าอาจารย์เป็นแค่คนแนะนำจะไม่ทำตามก็แล้วแต่คุณเพราะว่าถ้าคุณบอกว่าคุณมีสติคุณมีสติในระดับของคุณแล้วอ่ะก็โอเคแต่ถ้ารู้สึกว่ามันไม่ไปสวดมนต์นั่งสมาธินะไม่ว่าคุณทุกข์หรือสุข คุณก็ต้องสวดมนต์เพื่อเพิ่มสมาธิและเพิ่มสติให้กับตัวคุณนั่นเองนะคะทุกๆอย่างมันจะราบรื่นยิ่งขึ้นและประหนึ่งว่าเราเองมันจะวาจาศักดิ์สิทธิ์มากยิ่งขึ้นพอเราสวดหรือว่าเราปฏิบัติดีจิตใจเราจะสูงยิ่งขึ้นระดับจิตเราจะสูงยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะโดยที่เราไม่ต้อง พึ่งการขอพรหรือนู่นนี่นั่นบนบานเลยนะเอาจริงๆคืออาจารย์มองว่าเราทำอะไรด้วยจิตบริสุทธิ์แล้วเราจะมีความสุขแล้วความสุขเนี่ยมันเกิดจากความปิติพอปิติทุกๆอย่างเนี่ยมันดีหมดอะค่ะคุณฉะนั้นสตินะสติมาปัญญาเกิดขอให้คุณมีความสุขมากๆอย่าลืมล้างมือนะคะรักษาสุขภาพกันทั้งตัวคุณและครอบครัวขอให้ปลอดภัยแข็งแรงไปด้วยกันแล้วเราจะปลอดภัยไปด้วยกันนะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน อาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้คุณมากๆแล้วก็ขอบคุณที่ทุกท่านเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยเช่นกันนะคะก็สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนจบแต่คำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์แล้วก็อย่าลืมติดตาม Instagram กิ่งฟ้าสโตน2465สำหรับท่านใดที่ชอบดูพวก Pick a Card หรือ Pick a Stone ดูได้ที่ช่องของอาจารย์เลยกดไปลิงก์ด้านล่างหรือเข้าไปในช่องนะคะมีเป็นร้อยกว่า EP เลยไล่ดูกันได้เลยนะคะว่างๆก็ไล่ดูเลย บ๊ายบายนะคะเจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่าน
อย่าลืมกดไลค์ใต้คลิปวิดีโอนี้ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปการกุศลต่อไปให้ทุกท่านได้ดู และอย่าลืมกดติดตาม Instagram กิ่งฟ้า Stone 245 ตามด้านล่างได้เลยนะคะ คุณสามารถรับฟังรับชมคลิปวิดีโออื่นๆ ในช่องของอาจารย์กิ่งฟ้า 2465 ได้เลยค่ะ